ตอนนี้เราได้อยู่ในห้องของปี่เซียะนะครับตัวใหญ่ตัวเดียวของโลกก็คือเป็นปี่เซียะแม็กซัมซุกเป็นปี่เซียะที่มีพลังงานไฟอินฟราเรดมากที่สุดในโลกนะครับตอนนี้อยู่ที่กับบริษัท ซี บี พี อยู่แล้ว ทุกท่านตอนนี้พร้อมแล้วไหมครับที่จะ สัมผัสแล้วก็ได้ลูบแล้วก็ได้ชมปี่เซียะพร้อมไหมครับ ครับผมก็คืออยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ ปี่เซียะนะครับนี่คือปี่เซียะที่ทำจากหินแม็กซัมซุกนะครับ หินแม็กซัมซุกตัวนี้เป็นหินที่มีพลังงานไฟอินฟราเรดที่ตรงกับ ร่างกายมนุษย์เราปล่อยออกมานะครับโดยรายละเอียดเดี๋ยวเราคงต้องคุยกันอีกทีหนึ่งตัวนี้เนี่ยจะให้ประสิทธิภาพในการมีพลังงาน นะครับและก็ในขณะเดียวกันที่เราคุยกันแล้วครับว่าปี่เซียะต้องทำจากหินที่มีพลังงานตัวนี้เป็นหินที่มีพลังงานเหนือกว่าหยกเพราะฉะนั้นปี่เซียะตัวนี้ก็จะมี พลานุภาพนะครับในการให้ ทรัพย์ให้โชคให้ลาภมากกว่าปี่เซียะที่ทำมาจากหยกแล้วก็อย่างที่บอกครับ หลายท่านมีโอกาสเดินทางมาแล้วก็จะได้ชมได้สัมผัสปี่เซียะว่าการ ลูบปี่เซียะที่จะให้เกิดโชคลาภนั้นจะทำอย่างไรบ้าง สิ่งที่ต้องห้ามก็คือบริเวณปากฟันลิ้นตรงนี้ห้ามลูบ นะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ต้องรับทรัพย์รับเงินรับทองรับโชคลาภต่างๆวาสนาต่างๆก็คือตรงนี้จุดตรงนี้ห้ามนะครับจุดที่เราจะลูบจุดแรกนะครับเหมือนที่พี่ตุ๊ลูบมานะครับก็คือหูบริเวณหูตรงนี้นะครับการลูบ ตรงตาก็ห้ามลูบนะครับตรงตาก็ห้ามโดนนะครับก็คือบริเวณช่วงปากกับตานี่ห้ามนะครับจุดแรกที่เราจะลูบก็คือหูนะครับก็สองมือจะใช้สองมือลูบแบบนี้ นะครับ ลูบเหตุผลที่ลูบหูก็คืออย่างที่บอกครับ การที่เราลูบปี่เซียะบริเวณหูเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนฟังเราเชื่อฟังเรานะครับใครก็ตามที่นะครับไม่ค่อยมีใครเชื่อถือหรือคนที่บ้านไม่ค่อยฟังพูดแล้วเถียงตลอดลูบหูเยอะๆนะครับ อ่าหรือว่ามีพรีเซนเตอร์กิตติมศักดิ์นะครับนี่ก็จะจะเป็นการลูบหูปี่เซียะ นะครับ หลังจากนั้นนะครับพอเราลูบเสร็จเราก็อธิษฐานนะครับให้คนเชื่อฟังเราอะไรต่างๆแล้วก็ ลูบลูบลูบนะครับ พอลูบเสร็จปั๊บขณะเดียวกันขณะที่เราลูบหูเนี่ยปี่เซียะก็จะเชื่อฟังเราเหมือนกัน นะครับปี่เซียะก็จะพร้อมที่จะให้โชคให้ลาภให้วาสนาต่างๆเพราะเราเปรียบเสมือนเป็นผู้ที่มาขอบารมี นะครับหลังจากนั้นก็จะค่อยๆไล่ลงมาบริเวณคอ นะครับบริเวณคอตรงนี้ นะครับตอนนี้เราก็พร้อมนะครับเราก็จะทำธุรกิจแล้วเรา กำลังจะก้าวเรากำลังจะมองไปข้างหน้านะครับคอตรงนี้ก็เชื่อฟังให้คุ้นเคยแล้วก็ทรัพย์สินกำลังจะเข้ามาแล้วเราก็ต้องเตรียมนะครับหลังจากหูมาก็คอนะครับเสร็จจากคอบริเวณคอก็จะลงไปนู่นเลยครับขา ขาหน้านะครับขาขาก็คือเวลาทำธุรกิจจุดที่เราจะต้องเริ่มต้นก็คือการก้าวเดินการก้าวย่างออกไปนะครับผีเสื้อก็เหมือนกันครับก็จะมีพลังในการก้าวย่างออกไปนะครับผีเสื้อก็จะเป็นอะไรที่เราพร้อมที่จะก้าวแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะครับก็ลูบที่ขาเสร็จจากขาก็มาบริเวณปีกผีเสื้อจะมีปีกนี่นะครับ พร้อมจะบินพร้อมจะทะยานนะครับจะเห็นว่าในจุดต่างๆในอวัยวะต่างๆนี้จะเป็นจุดมงคลทั้งนั้นนะครับปีกก็จะเป็นตัวให้เรานำพาบินสูงกว่าเพื่อนมีโอกาสได้เหนือกว่าผู้อื่นนะครับเราก็ลูบที่ปีกและที่สำคัญที่สุดสุดท้ายก็จะอ้อมมาถึงบริเวณสะโพกหรือช่วงช่วงที่ปลดปล่อยทรัพย์สินเงินทองโชคลาภวาสนาต่างๆก็จะปลดปล่อยตรงนี้ตรงนี้ลูบได้นานๆนะครับแล้วก็อธิษฐานเลยครับลูบว่าตอนนี้เงินทองเข้ามาอยู่ในมือเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำไงเสร็จแล้วหลังจากที่เราได้โชคลาภวาสนาจากปีเสียเราก็มีกี่กระเป๋ากำแล้วก็เอาเก็บเข้ากระเป๋าทุกๆใบใครมีกระเป๋าสะพายมาก็เก็บใส่กระเป๋าสะพายเอากลับเข้าไปเยอะๆเอาอยากได้อะไรเอากลับไปให้หมดอยากได้อะไรเอาเอาให้ครบเลยนะครับนี่นี่คือการลูบปีเสีย นะครับนะการได้เข้ามาสัมผัสปีเสียนะครับก็นี่ก็คือเทคนิคแล้วก็วิธีการแล้วก็จุดที่ต่างๆที่เราจะลูบแล้วก็อธิษฐานได้นะครับก็นี่ครับพรีเซนเตอร์กิตติมศักดิ์นะครับท่านประธาน
แม่แม่ทองซื้ออะไรไป
ตัวใหญ่
ปีเสียตัวใหญ่แถมอะไรไป
แถมสร้อย
ปีเสียตัวใหญ่ แม่ทองเป็นคนแรกใช่ไหม ที่เป็นคนซื้อ ใช่ใช่ไหมครับกัน จับแล้วก็ ส่ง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  เล่นเหมือนกับเอ่อเราเปิดดนตรี เหมือนเขาเรียกอะไรนะฮะเกมเก้าอี้ดนตรีใช่ไหมฮะคล้ายๆกันนะส่งส่งส่งสุดท้ายไปอยู่ที่ใคร คนนั้นได้ สิบสองราศี เก้าพันเก้าร้อย บาท ครบยังครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากแม่แดงนะครับเดี๋ยวผมจะหันหลังเพลงจะเปิดไป แล้วเราจะเรียงจากแม่แดงไปทางซ้ายส่งไปเรื่อยๆ แล้วลงไปทางนี้นะครับลงไปทางนี้วนไปทางนี้วนออกไปทางนี้วนไปทางนี้กลับมาทางนี้ พอเพลงหยุดเมื่อไหร่ สมมุติอยู่ที่เฟรม สมมุตินะฮะสมมุติอยู่ที่เฟรม คนข้างซ้ายของเฟรมได้ เอาเริ่มเลยครับ
ไป
ดูเลยนะครับพี่ต่ายอยู่ที่ไหนแล้วพี่ต่าย
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว โอเค ผมตัดสินให้ครับ นี่รับแล้ว ผมไม่รู้ครับ รู้แต่ว่าเฟรมมาส่งให้แล้วเออรับแล้ว ได้อะไรรู้เหรอล่ะ ได้อะไร ทำอย่างก็ได้บ้านและรถยนต์
ยิ่งดีใจใหญ่ วันนี้ท่านประธานเราใจปั้มมากเลยค่ะ
พี่ต่ายครับพี่ต่ายรู้ได้ทำไมแม่ถึงได้
ก็ขอบคุณท่านประธานมากค่ะ
เพราะแม่มาเช่าปี่เซียะคนแรกไง
เออ
เป็นเพราะปาฏิหาริย์ของปี่เซียะ
ใช่โอ้ เพราะคนรับเนี่ยเขายังไม่รู้ตัวเลย
ถูกครับ
คนได้ก็ยังงงอยู่
แม่แม่ทองแม่ทองได้รางวัลนี้เพราะอะไร
ปีเสีย สุดยอดขอบคุณครับ
คนแรก คนลุกเลยนะเนี่ย
โอ้เอา สุดยอดเลยครับ
คนลุกแล้วนะครับ
ไป ตามฝันที่เราคิดไว้ รวมใจ กันสู้
ที่มาบริษัทนี้มาสองคันรถตู้ ป้าเป็นคนแรกที่นำมามาลูบปี่เซียะและก็อธิษฐานไว้ว่า ขอให้ประสบโชคลาภและก็ได้หน้าที่การงานการเงิน แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้มีจริงด้วย แล้วก็ได้สมใจนึกด้วย ขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะ ที่เป็นสมาชิก ซี พี World มาลูบปี่เซียะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ใหญ่ น้ำหนักประมาณหนึ่งตัน แล้วก็ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ วันนี้ดิฉันมาลูบด้วยตัวเองเป็นคนแรก และก็สั่งจองปี่เซียะองค์เล็กเป็นคนแรก และก็เป็นผู้ที่โชคดีได้รางวัลใหญ่จากท่านประธาน จงสงวนเป็นคนแรกอีก สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง อยากจะให้พี่น้องมาดูด้วยตาตัวเอง แล้วก็มาสัมผัสด้วยตัวเอง มาขอโชคขอลาภจากปี่เซียะ น้ำหนักตัวใหญ่ น้ำหนักประมาณหนึ่งตัน เพราะว่าอภิหารมีจริง ดิฉันก็ไม่ได้คิด ว่าจะได้อธิษฐานไป ก็พอดีเป็นคนที่โชคดี ได้รับรางวัลใหญ่จากท่าน แล้วก็ดีใจและอยากจะให้พี่น้องเราทุกคนนะมาดูด้วยตาตัวเองด้วยค่ะ วันนี้ดิฉันโชคดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้ทั้ง เล็กและใหญ่ด้วยค่ะ
ค่ะ ตัวดิฉันเองนะคะ ชื่อโชติกาชยางกูลการ ได้มีมีมามีโอกาสได้รู้จักปี่เซียะเนี่ย ที่บริษัท CBP World คือได้เป็นสมาชิกอยู่ที่นี่ แล้วก็ได้ทำงาน ทีนี้มีวันหนึ่งเนี่ยทางบริษัทได้เอาปี่เซียะเนี่ยซึ่งมีน้ำหนักตัวเนี่ยประมาณหนึ่งตันมาไว้ที่บริษัท แล้วก็ได้เปิด ให้สมาชิกเนี่ย ได้เข้ามารูปแล้วก็มาขออธิษฐาน สิ่งที่มาทำในวันนั้นเนี่ยถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม เหมือนกับเหมือนกับ อยากจะลองมากกว่าว่าเอ๊ะสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันใช่ไหม ก็เลยวันนั้นได้มีโอกาสได้เข้ามาลูบปี่เซียะ แล้วก็ตอนขณะที่ทำนะก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ตอนนั้นเดือดร้อนเรื่องเงินมาก ก็เลยบอกว่า ถ้า ปี่เซียะเนี่ย มีเหมือนกับมีมีมีชีวิตจริงเนี่ยขอให้สื่อกับเราได้ว่าตอนนี้เราต้องการเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปแก้ปัญหาส่วนตัว พอกลับพอรูปเสร็จก็กลับไปบ้าน แล้วก็มีมีคนมาขายลอตเตอรี่ ก็ซื้อซื้อซื้อโดยที่ก็ลืมก็ไม่ได้สนใจละ ซื้อลอตเตอรี่ไปสองคู่ ปรากฏว่า พอพอรังพอออกเราไปตรวจ เราก็ได้ถูกรางวัล ก็ ก็เลยก็เลย เอ๊ะมันมันบังเอิญหรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะก็ว่าเอ๊ะมันบังเอิญหรือเปล่าที่ที่เราถูก กลับมาใหม่กลับมากรุงเทพนะคะเพราะธรรมดาอยู่ที่เชียงใหม่กลับมากรุงเทพขอรูปอีกสักครั้งเถอะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานแบบเดิมว่าสิ่งที่ที่ได้ไปเนี่ยถ้าไม่ใช่บังเอิญ ขอให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีก ปรากฏว่าก็ได้เงินมาอีกก้อนหนึ่ง จากการที่มาตั้งจิตอธิษฐานปีเสีย อยากจะเรียนเชิญนะคะเพื่อนๆหรือพี่น้องเนี่ยว่าถ้าใครมีปัญหาอะไรเราอยากจะเรียนเชิญให้ท่านเนี่ยมาได้สัมผัส ปีเซียของ ปีเซียแม็กซัมซุกเนี่ยที่บริษัท CBP World เนี่ยซึ่งตั้งอยู่ที่สาธุประดิษฐ์เนี่ย ให้ ให้ทุกท่านเนี่ยได้ได้มาสัมผัสแล้วก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่ท่านขอเนี่ยจะสมความปรารถนาของท่านทุกๆอย่างเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคนมาเนี่ยบางคนก็ถึงฝันละบางคนก็ยังไม่ถึงฝัน ทีนี้ปัญหาคือว่าคนที่มันจะเข้าไปถึงความฝันได้เนี่ยมันก็คือคนที่ไม่ทิ้งความฝันตราบใดที่ยังไม่ทิ้งความฝันเนี่ยรางวัลแห่งความฝันมันจะรออยู่ครับขออย่างเดียวฮะขอให้พวกเรารักกันอย่าทิ้งกันเรือมันจะผ่านพายุใหญ่ไปได้เนี่ยมันอาจจะโคลงเคลงบ้างอะขออย่างเดียวอย่าลงจากเรือก็แล้วกันครับ